ครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเทคือเก่านะครับผม เช้านี้นะครับ นี่บรรยากาศหนองน้ำนะพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวเทสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหนองนะครับผม เพราะว่าได้เอาหอยมาปล่อย ได้ 4-5 มื้อแล้วครับผม สิพาพี่น้องมาเก็บไข่ปลาหอยนะครับเด้อ หอยปังนะครับผม เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งครับ ว่าสิมีบ่ อยู่ในหนองนี้นะครับ ก็สิเลี้ยงฮอดปลานะครับ เลี้ยงปลา แล้วก็มีหอยจูบนะครับ หอยขม หอยขมผมก็ได้เอามาปล่อย 3 โลนะครับ เอาปล่อยลง 3 โลแล้วนะครับ แล้วก็หอยปังนะครับ หอยปัง 30 โตนะครับผม นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหน่วยมันบ่ นี่ มันขึ้นมากิน ขึ้นมากินอาหารนะครับ หอยปังนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งนะครับ นี่ เสริมจักหน่อยนะครับ เพราะว่านี่เห็นจั่งซี้ผมเฮ็ดไว้ให้หอยขมเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดไว้ให้หอยขมเกาะนะครับผม นี่ ก็จะมีง่าพร้าวนะครับ ง่าพร้าว แล้วก็ไม้ไผ่แบบนี้แหละครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับผม อีกไม้หนึ่ง อ้าว ครับพี่น้อง เอ้า อ๋อ นี่ครับ สงสัยสิแม่นตัวนี้แหละครับ ไข่ ไข่เราลงบ่ได้คือใดบุ เอาลงไปไหมเด้อ เห็นแล้วครับ ไข่หนึ่งนะครับผม เอาช้อนมานำนะครับ เพื่อที่จะตักเอานะครับผม เดี๋ยวถ้าเราดึงเอาแล้ว เดี๋ยวมันจะแตกนะครับ เดี๋ยว ขาวๆ ขาวๆ อิหยังนี่ นี่ดิพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ อันนี้สิบ่แม่น <laughs> มันคือหน่วยหน่อยเนาะนี่เนาะ เอา ไป ไปกระเฉียดน้ำ เห็นสองหน่วยแล้วพี่น้อง สองฮัง สองฮังครับ หลายหน่วยอยู่ <laughs> หลายหน่วยอยู่ แต่มีสองฮังนะครับ นับหน่วยนี่คือสินับยาก เอ้า นี่ครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ โอ้ย โอ้ย แตก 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 นี่สิแตกซื่อๆ ส่วนสิไข่ให้ ที่แรกผมเอาไว้บ่อปูนเด้อพี่น้อง หอยปังนี่แหละ บัดทีนี้มันบ่ไข่จักเทื่อนะครับผม ผมเลยลองมาปล่อยสาเบิ่งไว้ได้ 4 มื้อนี่แหละครับ 4 มื้อมาไข่ซ้ำ โอ้ย นี่แหละ ผมมาเก็บรถได้เทื่อหนึ่ง ก็เลยเห็นนะครับ เห็น ผมมาเก็บมื้อวานนะครับ มื้อวานเก็บเทื่อหนึ่งนะครับ ก็เลยเห็นไว้หน่วยหนึ่งมื้อวานนี่นะครับ มื้อเช้านี่แสดงว่ามื้อคืนมันก็ไข่อีกสองหน่วย อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม มันก็เป็นอิหยังที่ดีใจเนาะ ดีใจเด้สำหรับผมก็เลย ที่เห็นหอยปังไข่เนาะ นี่เห็นปะ มันกำลังออกลูกนะครับผม หอยขมกำลังออกลูก เอา เดี๋ยวผมพาพี่น้องเอาไป เนี่ย เอาไข่ไปฟักนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆ กันนะครับ นี่ครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการฟักไข่นะครับผม นี่อุปกรณ์พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ นี่ครับ ก็สิมีขี้ดินใส่กระถางนะครับผม กระถางขนาด 5 นิ้วนะครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับผม กับถุงพลาสติกนะครับเด้อ นี่ครับ คือผมสิเอาไข่หอยนะครับ นี่วางไว้จั่งซี้นะพี่น้อง นี่ แตก นิ่มๆ ว่ะ ไข่ใหม่ๆ นิ่มๆ เลย โอ้ แตก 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 ไข่นิ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาถุงพลาสติกคลุมนะครับผม นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ เอาคลุมไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วที่นี่ก็เอา นี่ครับ เอาลงมาไว้จั่งซี้เด้อพี่น้อง ที่เฮ็ดจั่งซี้ก็คือกันมดนะครับผม กันมดแล้วก็คลุมนี่ไว้คือเพื่อคุมความชื้นนะครับ ให้ไข่หอยมันดำเบิดหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ดกอีหลีพี่น้องเว้ยนะ มันย้อนแสงเนาะ คันบ่ย้อนแสงนี่คือที่มันก็สิเห็นชัดกว่านี้อยู่นะครับผม ผมว่า เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่เพียงแค่นี้นะครับผม ก็พาพี่น้องนะครับ มาเก็บไข่บักหอยนะครับ แล้วก็มาฟักนะครับผม เก็บไข่บักหอยมาฟักนะครับ นี่ อุ้ย ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ส่วนนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาพี่น้องนะครับ เก็บไข่บักหอยมาฟักเนาะ วิธีการฟักนะครับผม ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับผม